สวัสดีครับ วันนี้ขอ แกะกล่อง ตัว โดราเอมอนนะครับ ชุด ล่าสุดที่ทางเน็ตได้ทำออกมา ก็ ถ้า จากที่เล่าๆกันมา มันก็คือชุดที่ปีหรือว่า 2 ปีก่อนนะครับ ขายพร้อม box set ที่เป็นตู้นอนของโดราเอมอนนะฮะแต่ว่าชุดนี้คือไม่มีตู้นะครับ ก็ตามนี้ เมื่อได้รับสินค้าโปรดถ่ายวิดีโอ คลิปการเปิดเป็นหลักฐานในการแจ้งเปลี่ยนกรณีชำรุดก็ติดต่อได้ ก็โอเคฮะ ตัวนี้ คือที่ผมเห็นเขาแพ็คมาตัว กล่องนอกก็ค่อนข้างจะเย็นอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ข้างในเขาจะแพ็คยังไงมา นี่ก็ขออนุญาตแกะให้ดู คือตัวขาตั้งมันสูงสุดเท่านี้นะครับไม่สามารถที่จะ ไอ้นี่ได้มากกว่านี้ ก็ ตัวกล่องมีการ โอเค ทีนี้เราก็ จะเจอกับตัวหนังสือที่ห่อแพ็คมาอย่างดี งั้นเดี๋ยวขออนุญาต เอากล่องกระดาษลงนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นมา ครับ เอาละทีนี้ก็ขอซูม close up เข้าไป ก็ จะเห็นเลยครับว่าเป็นหนังสือเป็นเล่มๆตึ๊ดๆๆๆในแพ็คแบบนี้นะครับ ก็ มันทำให้เห็นนะครับว่า ถ้าต่อไปเนชั่นเนี่ยเขาออกอะไรมา ซื้อได้ให้ซื้อเถอะ เพราะว่า รีพินชุดหลังเนี้ย มีแต่ของที่มันราคามันแรงขึ้น เพราะว่า ไม่ใช่แค่ โดราเอมอนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ย ไอชุด ที่เป็นตู้หนังสือเนี่ย ราคามันน่าจะพอๆกันกับตัวนี้นะ แต่ตัวนี้คือมีโปรโมชั่นงานหนังสือก็คือลด 10% มั้ง จากราคาครึ่งหมื่นก็ลงไปประมาณ 500 ก็เหลืออยู่ประมาณ 4,600 ซึ่ง 4,600 เนี่ย ตัวนี้คือผมสั่งผ่าน Shopee ช่วง ไม่รู้ว่าเป็นช่วงโชคดีหรือช่วงโชคไม่ดีที่เขาให้คอย 20% นะครับ ก็เลย 4,600 นี่คือ ก็เรียกว่าลดไปอีกประมาณ 1,000 แต่ก็ จะเจอปัญหาคอยล้นแทน อ่ะ ปึ๊บ โอเคครับ ก็ เราก็จะเห็นตามนี้ ก็คือตัวหนังสือแพ็คมาแบบนี้นะครับ ก็คือเรียงตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่ม สุดท้ายใช้ ตัวฟิล์มหด ไม่รู้ผมเรียกถูกไหมก็น่าจะถูกมั้งตัวฟิล์มที่ พอ นั่นเสร็จก็ให้เอาไดร์เป่านี่นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ ขออนุญาตหมุนอีกที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ถึง 23 นะครับตรงนี้ถึง 23 แสงมันเข้านิดนึง แล้วก็ อีกฟากหนึ่ง จริงๆโอ้โห ผมว่า เล่ม 24 นี่ท่าทางปก ฟิล์มหดมันคงทำให้มีปัญหานะ จริงๆนะผมว่า ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยน่าจะแพ็คเล่มศูนย์มาคู่กันไปเลยเนาะ เพราะว่า มันนั่นก็ เล่มศูนย์นี่ เล่มนี้นี่ดูท่าทาง ปกน่าจะแย่ครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองแกะมาแล้วก็ดูแล้วกันถ้าสภาพรับได้ก็โอเคแต่ถ้ารับไม่ได้ก็เดี๋ยวคงน่าจะรบกวน ติดต่อไปทางเน็ตนะครับโอเคอ่ะงั้นก็ เท่านี้ครับขอบคุณครับ